ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทย WarZ นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเซิร์ฟนะครับ ขั้นตอนแรกเลยครับ อย่าเพิ่งมาชูโอ้ไม่วงไม่วอก่อน ครับสำหรับใคร ที่ต้องการจะเล่นเซิร์ฟเรานะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดเซิร์ฟก่อนเลยครับอันดับแรก ผมแนะนำนะครับให้โหลดตัวเต็มดีกว่านะครับ ถึงมันจะช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์นะครับ จะได้มีปัญหาตามหลังมานะครับ สำหรับก็ กดเลยครับ ครับก็จะขึ้นมาหน้าเว็บของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่ครับตัวเต็มตัวนี้นะฮะ ก็ให้ทำการกด นี่ครับลิงก์ข้างล่างนี้มี2เว็บ2ลิงก์นะฮะก็กดเข้าไปเลยครับ สำหรับคนที่มี IDM นะฮะ ก็กด ดาวน์โหลดไปได้เลยครับ ครับผมสำหรับคนที่ไม่มี IDM มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างตรงนี้เป็นแถบอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ครับ ก็กดดาวน์โหลดเสร็จครับ เดี๋ยวพอเสร็จแล้ว ครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ทำการ กดเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ โทษทีนะครับ ผมมันโหลดเสร็จแล้ว สำหรับคนที่โหลดเสร็จแล้ว ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เป็นไฟล์อย่างนี้แหละ นะครับ ให้ทำการ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วให้กดติ๊กนี่ครับ อย่าเพิ่งกดดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้นะ ให้มันมาอยู่ตรงหน้านี้ก่อนครับ แล้วก็กด extract to นะครับ ทำการเลือกไฟล์ที่จะลงเลยฮะ สำหรับไฟล์ใครที่ได้ไหนยังไม่เต็มครับ ได้ C ได้ D ก็เลือกไปเลยครับ ทำการสร้างไฟล์อะไรก็ว่าไปครับ WarZTH
Hey, wake up.
PvP นะครับ กดโอเคนะครับ ก็จนกว่าจะเสร็จ นะครับ เมื่อ เสร็จแล้วนะครับ มันจะ ขึ้นไม่ขึ้นอะไรนะฮะ ก็ให้ไปตรงไฟล์ที่เรา ดาว นะครับ ผมไว้ในได C นี่ครับ เป็นอย่างนี้ ให้ทำการเลื่อนลงมานะครับ นี่ Thai WarZ Launcher นะครับ กดดับคลิกเข้าไปเลย ครับผม แล้วก็รอ สำหรับใครที่ยังไม่มีรหัสนะครับ ให้กดสมัคร ตรงนี้ นะครับผม ใส่อีเมลใส่อะไรไป นะครับ ใส่อีเมลใส่ password แล้วก็ยืน password นะครับ เมื่อทำการ เสร็จแล้วก็ให้ใส่
Hey, wake up.
ID นะครับ สำหรับคนที่โหลดตัวเต็มนี้รู้สึกจะโหลดไฟล์เพิ่มอีกประมาณ 200 นะครับ ประมาณ 200 ถ้าจำไม่ผิด ครับ แล้วก็กดเริ่มเกมเข้าไป นะฮะ รอนะครับรอ ก็ เล่นได้นะครับผมตัวเต็มจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรครับแล้วก็สร้างตัวละคร เล่นนะครับ ทางเซิร์ฟเวอร์จะแจก GC แจกปืนอะไรตามเซิร์ฟเวอร์เขานะครับ ส่วน จะมาบอกอีกวิธีนึงครับสำหรับคนที่มีปัญหาอะไรต่างๆครับในการเด้งหลุดเอยขึ้นอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เอาละฮะ ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหานะครับกดเริ่มเกมแล้ว เป็นอย่างนี้นะครับ checking for new update แล้วก็ขึ้นไทยนะครับ 1 2 3 4 8 9 10 จนถึง 10 แล้วก็หลุด เด้งหลุดนะครับขึ้นอะไรมาไม่รู้ก็ทำการรีเครื่องแล้วก็รีเน็ตนะครับ ทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะครับแล้วก็เปิดใหม่แล้วก็เข้าเล่นเกมได้ปกติครับผม แต่ถ้ายังไม่หายหรือว่าทำไม่รู้กี่รอบแล้วก็ยังไม่หายก็ติดต่อแอดมินได้อีกทีนึงครับ ครับผมส่วนปัญหาต่อไปนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ สำหรับคนที่ขึ้น Error ต่างๆหรือว่า ใส่ดีอะไรไปแล้วกดเริ่มเกมนะครับขึ้นอย่างนี้ หรือว่ากดไปแล้ว เงียบกิ๊บไม่มีอะไรเลยนะครับให้ทำการ มาดาวน์โหลด ตัวนี้ครับ ไฟล์แก้ Hack Shield นะครับ รอสักครู่ฮะเน็ตผมกากครับ รอแป๊บหนึ่ง ครับแล้วก็ให้ทำการกดดาวน์โหลดนะครับผม กดมาเลย ใครที่โหลดเสร็จแล้วก็ จะขึ้นอย่างนี้นะครับให้กด นี่ครับ Hack Shield Attach to แล้วก็ไปตรงที่ไฟล์เกมที่เราลงไว้นะครับ นี่ กดโอเคไปเลยครับ สำหรับคนที่กดโอเคเมื่อกี้แล้วมันจะขึ้นyes yes to all อะไรนี่ก็ให้กด yes to all นะครับ ก็เข้าเกมใหม่ ก็โอเคนะครับเป็นการแก้ไขเบื้องต้นนะครับผมก็เข้าเกมได้ปกติ ส่วนอีกปัญหาหนึ่ง นี้ก็เหมือนกันนะครับก็ให้ทำการแบบนี้แบบเดียวกันเลย ครับผมส่วนวิธีสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ ทำอะไรไปแล้วก็ ไม่ได้สักอย่างครับให้ลองทำวิธีนี้ครับให้ไปที่ My Computer ของเรานะครับให้กดคลิกขวา ไปที่ Property นะครับ กดนี่นะครับจะขึ้นหน้าต่างนี้ให้กดที่ Advanced System Setting นะครับ กดเข้าไป ให้มาที่ ช่องที่ 3 ครับที่ Advanced แล้วก็กด Setting ผม ก็มาที่แท็บสุดท้ายนะครับ ตอนแรกมันจะอยู่ตรงนี้ให้กดอันที่2นะครับ แล้วก็กด add แล้วก็หา ที่ไฟล์เกมที่เราลงไปนะครับ ได้ D หรือว่าได้ C ก็กดเข้ามานะครับผม เมื่อหาไฟล์เกมเจอแล้วครับ ให้กดดับคลิกเข้ามาเลยครับ ดับคลิกทีหนึ่งแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับ ให้ทำการกดที่Win นะฮะสำหรับ PVP นะครับ ให้กดที่นี่ Win Fuck แล้วก็กด Open นะครับผม กดโอเค แล้วก็กดโอเคไปเลยครับ แค่นี้ก็ทำการเล่นเกมได้ตามสบายใจนะครับผม สำหรับใครที่ทำอะไรแล้วไม่ได้สักอย่างจริงๆ หรือทำไปแล้วก็ ไม่มีเกิดขึ้นก็ติดต่อแอดมินเลยครับ สายด่วนเลยครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ